3 วิธีการคิดนะคะ ดึงดูดเงินใช้ตลอดชีวิตแบบง่ายๆค่ะ ใครที่อยากดึงดูดการเงิน ปิดประตูจนเปิดประตูรวยนะคะ ต้องเรียนรู้กับ mindset นี้เลยค่ะ ความรวยหรือจนนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการคิดค่ะ ถ้าคิดให้จนคิดให้ลำบาก เราก็จะดึงดูดแต่ความจนความลำบากเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเราคิดแบบเหลือเฟือนะคะ แล้วก็ใส่พลังงานบางอย่างเข้าไป ก็จะทำให้เราดึงดูดการเงินที่ใช่เข้ามานั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินก่อนนะคะ สังเกตอาการทางใจไหมคะว่าเวลาที่คุณคิดถึงเรื่องเงินนั้น คุณคิดแล้วมีความสุข หรือคุณคิดแล้วมีความทุกข์ เช่นมีความทุกข์ว่าอุ๊ยกังวลใจเรื่องหนี้สิน กังวลใจเรื่องการใช้จ่าย กังวลใจเรื่องเงินเข้ามาน้อยเกินไป กังวลใจที่ยังไม่มีเงินเข้า ต้องปรับวิธีการคิดก่อนค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คุณคิดมานั้น ที่ผ่านมาคุณก็คิดมาแบบนี้ตลอด แล้วการคิดแบบนี้การรู้สึกอย่างนี้มันทำให้คุณได้เงินขึ้นมาไหมไม่ได้เงินค่ะ มีแต่ความรู้สึกหดหู่ไม่มีแรงบันดาลใจในการหาเงินนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปรับวิธีการคิดค่ะว่า ทัศนคติก็คือ ฉันเชื่อว่าเงินเข้ามาในชีวิตฉัน เงินเข้ามาในชีวิตฉันเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ทุกครั้งที่คิดถึงเงิน ให้คิดถึงเงินอย่างรู้สึกเหลือเฟือ ให้คิดถึงเงินอย่างรู้สึกสุขใจ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกการคิดถึงเงินแล้วรู้สึกดีเนี่ย ก็จะทำให้พลังงานดีๆเกี่ยวกับเงินเนี่ยสอดคล้องกันกับสิ่งที่เราต้องการ นั่นคือมันเป็นการโน้มน้าวทางจิตวิทยาในการที่จะ self-talk บอกกับตัวเองว่าเออฉันมีโอกาสทางการเงินนะ คุณก็จะมีโอกาสนะคะแล้วก็มีกำลังใจในการไปดึงดูดเงินให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ นอกจากการที่คุณจะต้องมีความคิดที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน ความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้ว ภาษาพูดของคุณ ยังสามารถดึงดูดการเงินได้ค่ะ เช่นคนที่มักพูดว่าเป็นหนี้ชีวิตแย่ไม่มีเงินใช้คุณสังเกตไหมคะว่าเขาก็ใช้ชีวิตในการพูดอย่างนั้นมาเรื่อยๆ แล้วถามว่าเขารวยขึ้นไหมมันแก้ปัญหาไหมหรือว่าเขาแค่ระบายความไม่พอใจตัวเอง เป็นมลพิษให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่คุณสื่อสารกับสิ่งที่คุณต้องการ ก็มีความสำคัญจำเป็นเช่นเดียวกัน เช่นการสื่อสารการเงินอย่างทรงพลังค่ะ โดยการบอกกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ขอบคุณนะ ฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิตอย่างเหลือเฟือ ขอบคุณนะ ฉันมีเงินจ่ายตลอดชีวิต พอฟังแค่นี้อุ๊ยมันชื่นใจอะหลอกตัวเองหรือเปล่า แล้วเวลาที่คุณพูดว่าจนคุณหลอกตัวเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหลอกหรือไม่หลอกมันอยู่ที่เราเลือกค่ะ เราเลือกได้นะคะว่าเราจะมีการเงินที่คล่องแคล่ว หรือมีการเงินที่ติดขัด นอกจากนั้นนะคะ การพูดหรือว่าสื่อสารกับตัวเองเนี่ยและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยทำให้เราสร้างนิสัยบางอย่างขึ้นมา จากการตั้งเป้าหมายจากการพูดนะคะ เช่น ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันสนุกกับการมีเงินเพิ่ม คิดได้คิด พูดได้พูด เขียนได้เขียน จดได้จดนะคะ ใต้คอมเมนต์อาจารย์เปิ้ลเขียนรัวๆเลยค่ะ ว่าคุณชอบคำศัพท์ keyword ไหน เวลาที่คุณคิด เวลาที่คุณพูด เวลาที่คุณเขียน คุณจะจำได้ และมันจะตกผลึกอยู่ในใจคุณ เวลาที่คุณเจออุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินคำพูดพวกนี้มันจะลอยขึ้นมาเลยค่ะ ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันสนุกกับการหาเงินเพิ่มเพราะฉะนั้นข้อที่2นะคะภาษาในการสื่อสารกับสิ่งที่คุณต้องการ ก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายข้อที่3นะคะ มีความสุขหรือเปล่าวันนี้ บางคนบอกว่าฉันต้องได้สิ่งที่ฉันต้องการก่อนชีวิตฉันถึงจะมีความสุข อันนี้เป็นความคิดที่ยังไม่ถูกนักนะคะ เวลาที่เรามีความสุขใจ เวลาที่เรามีความสงบใจ เวลาที่เรามีความนิ่งนะคะ ความสงบคือบ่อเกิดแห่งปัญญา ผู้มีปัญญาพึงแสวงหาทรัพย์ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจคุณสงบสุข ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความมั่นใจ อารมณ์คุณจะนิ่ง เป็นอารมณ์แห่งปัญญาทำให้คุณนั้นกระตุ้นให้การเงินเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาที่เรามีความกลัว ตื่นตระหนก วิตกกังวล อาจารย์เปิ้ลบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คว้าน้ำเหลว แล้วก็ทำให้เราเสียสุขภาพจิตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเงินใช้ตลอดชีวิต ดึงดูดเงินเข้าได้ง่ายๆ สิ่งสำคัญก็คือความสุขที่คุณเป็นคนกำเนิดขึ้นนั่นเองนะคะจำไว้นะคะ ความสุขเกิดขึ้นที่เรา ความทุกข์ก็ดับลงที่ตัวเรา ทีนี้ถ้าเรามีความสุขนะคะ เช่นมีความสุขกับเรื่องง่ายๆ อารมณ์ดี มันก็เป็นส่วนช่วยส่งเสริมทำให้การดึงดูดเรื่องการเงินเข้ามาง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ 3 ผ่านไหมคะ ทัศนคติ 1 ภาษา 1 ค่ะ ความสุข 1 ถ้าทำได้ 3 ข้อนี้รับรองเลยค่ะ คุณจะเป็นคนโชคดีด้านการเงิน มีเงินเข้าตลอดนะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรค่ะ ขอให้คุณเนี่ยล้างสมองรวยนะคะ แล้วก็สั่งจิตรวยซะนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยมีเงินใช้ตลอดชีวิตสร้างอารมณ์ดีให้กับตัวเองนะคะจำไว้นะคะ คุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนมีทรัพย์มาก คุณเป็นคนวาสนาดี วันนี้คุณมีเงินใช้ตลอดชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เศรษฐีทุกท่าน